สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Nian นะครับ Nian เป็น Defender หก ดาวนะครับ เป็นตัวละคร Limited เฉพาะตู้ที่เป็นตู้กิจกรรม จะมีตู้สามพี่น้องก็คือมี Nian มี Dusk แล้วก็มี Ling นะครับ จะอยู่ในทั้งสามตู้นี้ ตัวละครนี้ก็เป็น Defender ที่ทำ damage เวท <coughs> damage เวทได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวละครที่เก่งถึงขั้นที่ต้องไปหามาใช้นะมาดูกันที่ Talent นะครับ ก็บล็อกสามปกตินะครับของ Defender อันนี้ครับน่าสนใจก็คือแค่อยู่ในทีมนะครับ ไม่ต้องลงสนาม อันนี้จะคล้ายๆของ Back Five นะครับ จะทำให้ Defender ทุกตัวได้รับผลของ Max เอช พี เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ Talent ที่สอง เมื่อลงสนามมาเนี่ยจะมี barrier ป้องกัน damage ได้สามครั้งนะครับ ในในในหน้าที่นี้มันเรียกว่า shield เนาะมันจะบล็อกได้สามครั้ง โดยที่ damage ที่เข้ามาเนี่ย ไม่ว่ามันจะแรงขนาดไหนก็ตามนะครับ ถ้าเกิดติดบล็อกจากตรงนี้เนี่ยก็คือ damage ไม่เข้า Nian เลยนะครับ ดีมากในการที่ไปเจอกับศัตรูที่โจมตีแรงมากๆ อย่างเช่นอาจจะเป็นบอสหรืออาจจะเป็น golem ครับยกตัวอย่างอาจจะเป็น golem เนี่ย golem นี่น่าจะเห็นผลชัดนะครับต่อยทีนี่ขึ้นสวรรค์เลยมาดูกันที่ skill นะครับ skill ทุก skill นะครับหลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ทั้งหมดเลยนะครับ skill skill แรกนะครับเลเวลเจ็ดอันนี้ตรงไปตรงมาก็จะ buff ให้กับตัวเองนะครับ defense เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเปลี่ยนการโจมตีเนี่ยกลายเป็น Art Damage หรือว่าโจมตีเวทนั่นเองนะครับระยะเวลาอยู่ที่ ยี่สิบหก วินาที เอส พี ใช้ สามสิบ ก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับ ประมาณกลางๆนี้เอามายืนเลนเพื่อโจมตีศัตรูที่ Defense เยอะ แต่ว่าป้องกันเวทต่ำเอามาเคลียร์เลนอย่างนั้นได้นะครับ โดยที่อาจจะไม่ต้องพึ่งตัวนักเวทมากนักนะครับ ต่อมา skill สองครับ skill สองจะทำให้ Nian หยุดโจมตีนะครับ แต่จะ buff เพิ่มขึ้นก็คือจะมีป้องกันเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือคูณสองเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกมาอีกร้อยนึงนะ แล้วก็ป้องกันเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับ ก็จากสามก็เป็นบล็อกสี่นะครับ ศัตรูที่โจมตีเข้ามาเนี่ยจะโดน damage กลับคืนไปนะครับ เทียบเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของ Nian นะครับ damage ที่ได้รับก็คือเป็น damage เวทด้วย และศัตรูตัวนั้นจะโดนใบ้นะครับ สาม วินาทีครับ skill นี้อยู่ที่ สามสิบสอง วินาทีนะครับ ใช้ เอส พี ห้าสิบ หน่วย ก็ค่อนข้างจะเริ่มสูงขึ้นมาแล้วนะครับ แต่เป็น skill ที่เรียกได้ว่าเป็นทำให้ Nian เป็นแท้งที่โคตรถึกนะครับ เพราะว่า defense สูงมากๆในการเปิด skill นี้ ยืนเลนอาจจะช่วยได้เยอะนะครับ อ่ะต่อมานะครับ skill สามนะครับ skill สามนี่จะ แปลกแตกต่างออกไปเลยก็คือ อาจจะ buff ให้ตัวเองก่อนนะครับ skill นี้ buff ให้ตัวเองบวก Attack นะครับบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ โดยไม่นับ Nian นะ Nian จะไม่ได้ buff นะครับ ในในส่วนข้างหลังนี้นะ หลังจากข้างหลังนี้นะครับ ก็คือ Defense เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บล็อกเพิ่มขึ้นหนึ่ง แล้วก็ได้รับสถานะต้านทานนะครับ ต้านทานสถานะได้ ต้านทานก็คือลดระยะเวลาในการติดสถานะพวก stun ติด cold หรือว่า frozen นะครับ ตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งแถวหลังเนี่ยจะได้เฉพาะเพื่อนที่อยู่ในระยะ ระยะก็จะเป็นตามภาพที่ขึ้นตรงนี้ครับ Nian จะไม่ได้ buff รับ buff ตรงนี้ Nian จะได้แค่พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ ระยะเวลาของ skill นะครับอยู่ที่ สี่สิบ วินาที แล้วก็ skill ใช้ เอส พี เยอะมากๆนะครับ แปดสิบห้า หน่วย แต่ก็อาจจะถัวๆกันเพราะว่าระยะเวลา skill ก็ค่อนข้างจะนานนะครับ แต่ก็ในด่านปกติอาจจะใช้งานได้แค่เพียงครั้งเดียวก็หมดแล้ว แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ เนื่องจาก skill นี้มัน buff เพิ่มบล็อกขึ้นมาหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณเอาไปใช้กับ Specialist พวกที่มันเป็นโจมตีหมู่ที่บล็อกมันเป็นศูนย์ เพื่อที่ตัวเองจะได้ทำ damage ได้โดยที่ไม่โดนโจมตีใช่ไหม ถ้าเกิดโดน buff นี้เข้าไปเนี่ยศัตรูมันมันกลายเป็นบล็อกเป็นหนึ่งศัตรูก็จะมาโจมตีตัวละครนั้นได้นะครับ ใช้งานต้องระวังนะครับ skill สามนี้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูที่ Paradox Simulation ครับ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill สามครับ
ついて。
มาถึงก็ลง Nian เลยครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ตรงสีดำตึก
生殺の木、伊豆くんぞよく行使し相譲らん。
เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอลง ลาวานะครับ ตำแหน่งนี้
そうだ。
อ่ะจากตรงนี้นะครับอันนี้เปิด
準備はできフリーズ。
skill ได้เลย
逃がさない。
ลาวาด้วยลืมนะครับ แล้วก็ Nian เปิด skill นะครับณจังหวะนี้ เนื่องจากตัวข้างบนเป็นการ์ดนะครับ
私はお前ら劣等品のために時間を浪費しなくてはならないんだ。
แอสทิเซียเนี่ยบล็อกได้แค่หนึ่งเท่านั้น ทีนี้มันมีอีกตัวหนึ่งเดินเข้ามาใช่ไหม เพราะงั้นก็เลยต้องเอา Nian เปิด skill เพิ่มบล็อกให้แอสทิเซียนะครับ ก็ ตัววอร์ดตรงนี้ครับ เพื่อทำ damage เพิ่ม ตัว heal ยืนข้างหลังฝั่งนี้นะครับ
よいしょっと。
เนื่องจากซิติโลกาเนี่ยสามารถ heal ตัวเองได้นะครับ skill ที่ที่ให้มาเป็น skill ที่เด้งเลือดให้ตัวเองได้ เพราะงั้นตัว heal จะไปไว้ข้างบนแทนนะครับ อ่ะตรงนี้ก็ ไหลยาวๆแล้ว ตรงนี้นะครับเอาประทัดเปลี่ยนสีตรงนี้เพื่อให้มันระเบิดนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนอย่าพึ่ง อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ระเบิดไป แล้วก็แถวแถวเวฟสุดท้าย อ่าเนี่ยใกล้เวฟสุดท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้วางอย่างนี้ครับ ปึ๊บระเบิดแล้วก็ไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีดำเพื่อจะได้บล็อกได้นะครับ นี่ต้องเปิด skill แล้ว
倒れたらもう立ち上がれると思うな。
อ่ะทีนี้ก็ไล่เปิด skill ให้หมดเลยครับ
フレディーブ、翼を貸して。死の歩行もゲームオーバー。
เมื่อกี้ปกติแล้วบางทีถ้าเกิดซิโดโลก้าเลือดยังเหลืออยู่จะอาจจะหน่วง skill ไปอีก ก็ได้นะครับแต่เมื่อกี้เห็นซิโดโลก้าผมจะตายแล้วก็เลยรีบเปิด skill หน่อย อันนี้เปิดอีกครั้งด้วย ก็เป็นอันจบนะครับ Paradox Simulation
こんなつまみじゃボールだってすくえねえよ。
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ